ไล่อะเธอคงเข้าใจใช่ไหมอะเธอยังทนอยู่ทำไมอะบางทำให้เธอเสียใจอะขอโอกาสอีกได้ไหมอะให้บางกับตัวกับใจอะถ้าเธอยังไม่มีใครอะ
สวัสดีครับ สวัสดีชาวแก๊ง พี พี ทุกคนก็ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก็ดีต้อนรับสู่เกมของ Sweet Bonanza ครับ อาจัดไปเลยครับผมทุนที่ สามร้อยยี่สิบสาม เครนะ วันนี้ขอแบบคิดแล้วคิดอีกบอกเลยกว่าจะได้มาคิดแล้วคิดอีก มา คือผมแบบว่ามีปุ่ม มานะครับผมที่มาของ ยี่สิบสาม เค ข้างหลังก็คือผมไปจัดของ Sweet Bonanza เนี่ย คือ จัดในค่ายธรรมดาผมโดนไป หนึ่งร้อย เค เน้นๆนะครับ เหลือคือมา ยี่สิบสาม เค เดี๋ยวว่างๆผมคลิปดวงให้ดูนะครับ ไปคลิปนี้ขออนุญาต มาหนักเลยแล้วกันนะครับ ก็โปรดรับชมความบันเทิงผมไม่แนะนำให้เล่นตามครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็พอนะครับ ผมจัดในค่ายของ ทู ทู วิน นะคุณผู้ชม มาขออนุญาตใส่หนักสักทีนะผม คือนานๆทีผมจะเอามาลงนะครับ ตัวหนักๆนะ คือมันออกจาก สิ้นเดือนอ่ะ มันเริ่มเดือนใหม่ มันต้องแบบว่าต้องมีอะไรดีๆบ้างนะครับ จัดเลยที่เบ็ดหนึ่งนะ จะเริ่มแบบไหน เดินเกมแบบไหนครับผม ลองดูนะครับ เผื่อเบ็ดหนึ่งมันทอนขึ้นมาเกินครึ่งก็คือผมจะเอามาใส่ที่ ยี่สิบสาม เคนะครับผม อาจจะได้ยินเสียงซ่าของฝนตก ฝนตกหนักมาก ไม่รู้ว่าไมค์ผมเสียบเสียงได้หรือเปล่านะครับ เออ มาดิครับ ใส่มาเต็มระบบ คูณสองมา ยิ้มแฉ่งครับผม หกสิบสอง โอเค หกสิบสอง อ่ะ ขอจัดเลยแล้วกันนะผม คือมันเกินครึ่งอยู่นะผม ขอใส่ที่ ยี่สิบ เอ็ด เคครับ มันไม่มีไม้ยี่สิบสาม นะครับ ผมกลัวมันว่าเอาไปใส่แล้วมันไม่ทอนคืนมานะครับ ก็จะจัดไม้สามเคเป็นว่า ปิดท้ายคลิปไปเลยครับผม แต่ไงขอกำไรสักห้าเคได้ไหม ห้าร้อยเคเนี่ยแบบต่ำๆเลย ต้องมีคืนนะผม มาแก้คือ หนึ่งร้อยเคที่โดนไปนะครับ อ่ะ โอเคครับบวกห้าฟิลิปปินส์ ถือว่าดีนะ ถือว่าดีมาก เอาแบบโหดเลยได้ไหม เนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้ว่าผมจะคิดยังไงนะ คือดูเอาให้คลิปมันเล่าเลย ขนาดผมจัดไม้ที่ สองร้อยสิบ เค ได้แค่นี้ไม่ดิ ยี่สิบเอ็ด เค ได้แค่นี้ ถ้าผมจะแบบว่ากล้าจัดหรือเปล่าไม้ สามร้อย เค เนี่ย คิดแล้วคิดอีกนะ เออไม่เอาได้ไหมถอยทันหรือเปล่าครับโดนไปยี่สิบสามเคลียร์ โอ้สามตัว มันน่าจะมานะครับโคตรมันน่าเลยสวิตมาจัดเลยแล้วกันนะครับ อย่าเลียนแบบและทำตามนะผม สามร้อยเครลูกพ่อไป มาขอเน้นๆขอเน้นๆ อ่ะคลิปนี้ขอคาดหวังครับผม ขอคาดหวังนะ อ่ะสวย โอ้โหเปิดแรกน้ำเงินไม่มา เออนี่มาสวยครับเท่าไหร่เท่าไหร่ เกินไปไหม เก้าสิบสี่เครคูณสิบสี่คิดกันไปเลยครับผมทีนี้ครับโอ้ยสุดมาก เปิดไม้แรกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเครเลยแต่หกครั้งผมจะได้กำไรไหมเนี่ย มาดิ เออมาสวย โอ้โหแตงโมแล้วก็กล้วยไม่มานะครับ หนึ่งหกสอง อ่ะมันหนึ่งหกสี่ครับมีตัวแพง คูณสองน้ำตาจะไหลครับผมทีนี้นะ โคตรกักตัวคูณอ่ะ เออมาดิ ไม่มาอีก คูณสามไม่เชี่ยโคตรกักเลย เรียบร้อยครับน่าจะเป็นบทสรุปเลยเรียบร้อยครับผม โอ้ยี่สิบสี่เคร เล่นเราหนักมากครับโดนมาอีกหนึ่งร้อยคีเลย ถอยไม่ได้คุณผู้ชม มา ไม่หมดไม่เลิกบอกเลย นี่มันถอยไม่ได้นะถอยไม่ได้จริงคุณผู้ชม เนี่ยถ้าผู้ชมโดนแบบนี้กล้าถอยหรือเปล่านะ ร้อยทั้งร้อยไม่มีคนถอยนะผมแต่ส่วนใหญ่จะเอาแบบว่าไปโดนอีกแล้วก็หมดเลย นะครับเชื่อผมผมก็เป็นแบบนั้นนะครับ ไม่กล้าถอยครับ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอผม ผมจัดเลยไหม สองจุดหนึ่ง เครเอาเกิน เกินไม่เกินโอ้ยมาสวยครับขอขึ้นอีกนิดเดียวไม่มา ขอดอกล้างคออีกสักดอกได้ไหม คือผมไม่อยากจะจัดต่ำกว่านี้ละ นัดล้างตานะครับเนี่ย ยังไงน่าจะไม่พ้นไม้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเคร เกินครึ่งครับผมไม่ดิเกือบครึ่งเลยเล่นเราหนักมากสำหรับไม้เดียวนะครับ คือเปิดแรกผมว่าคิดว่ามันน่าจะมาสวยนะคือน้ำเงินมาแบบว่าเต็มแผง แล้วคูณมานะครับ อุ้ย ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม โอเคครับขึ้นพอดีเป๊ะเลย อ่ะถ้ากินก็กินให้หมดแล้วผมเหลือสองร้อยหกเก้าพอเดี๋ยวผมจะไปนอนน้ำตาซึมเอง นะครับน่าจะได้มาม่าหลายวันแน่นอน ส่งนี้นะครับอาจารย์เลยครับผมสองร้อยสิบเคนะครับ อาห้ามเลียนแบบโดยเด็ดขาดนะครับ ยังไง สิบหก โอ้ยสิบหกเค โหดูแพงหัวใจลงมานะครับ แต่ว่าเบ็ดนี้ผมว่าได้แค่ฝันเลยเบ็ดเนี้ย ถ้าไม่แตกนอกครับคือหัวใจแบบโคตรออกยากประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะค่อยออกอ่ะ สามสิบเอ็ดอืมบวกอีกห้า free spin ยังดีครับ คิดให้หนึ่งทีอืม แปดสิบเค บวกห้าถือดีครับผม ทำไมไม้สามร้อยเคเมื่อกี้มันไม่บวกวะ มันมาบวกช่วงเลทๆลงมา ผมว่าบันเทิงแน่ครับจัดไม้สามสิบเคแล้วมันบวก free spin นะ บันเทิงแน่ผมเชื่อผม โอ้ยังร้อนเลยผมอยู่กับที่เป็นเนี่ย อีกห้าได้ไหม อีกห้าก็ ไปหนึ่งทีครับผม โอ้โหร่ำรวย free spin มาก แต่อย่างนี้มันยังไม่ถึงร้อยเคเลยนะเฮ้ย ยังไม่ถึงร้อยเคเลยนะ อันนี้มันสวยครับ ทำไม กุ้ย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 ครับ ลูกพีชมาสวย ลูกพีชมา โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย โอ้สวยครับผมซุปเปอร์หนึ่งดอกสิบ หนึ่งร้อยสิบหกเค ยังไม่คิดนะยังไม่ได้กำไร อย่าจบแค่นี้ อย่าผมรู้นะคิดอะไรอยู่อย่าเพิ่งจบโอ้ย ถ้าจบนี่มีแตกนะนี่มีแตกนะหน้าจอนี่มีแตกนะ ไม่จบแค่นี้นะสวิตอันนี้มาสวยครับอุ้ย หกเค เหรอ หกเค เกินไปไหมครับคูณสิบแปด คลิงถึงที่ครับเรียบร้อยครับ จากที่จะไม่ได้เลยเอาเอาสวยเดี๋ยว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 เนาะ หกเค มาดิครับ มาดิครับ โอ้ดอกแถมสุดจัดประหลัดบอกโอ้ หลอด โอ้โหผมไม่ต่อละ สี่ร้อยเค พอ สี่สามสาม ผมใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับ ในช่องของเกลือสาระผมวันนี้สุดมากครับผมพอ พอไม่ต่อแล้วพอ